อืม
Can
แฮน
อ่าต่อไป next อือฮึชื่อใคร
แพ้
Yes
แม่แม่ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันกลายเป็นเหมือนเพชร
ก็เพราะว่าแม่ไม่ได้ขีดขึ้นเฉยๆมันเขียนได้หลายแบบค่ะ อ่าต่อไป next next
No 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 อืม
อะไรเอ่ยแอะอืม
แฮม
เก่งมาก แฮม ต้องฟังเสียงได้แล้ว ต่อไปอ่ะลองไป
อืม
อึนแอะอึนอะไรลูก
แพน
เก่งมาก <laughs> อยู่ได้ได้แล้วกันโอเก่งมาก
ฮะ
ต่อไป เออ
เออ
แอะ
เอ
อะไรลูก เอาใหม่นะ ฟังใหม่นะ เออแอะแรด
เออ แรก
เก่งมากเกือบได้ละเกือบได้ละ เก่งมากเก่งมากอ่ะอันนี้เอาใหม่เอาใหม่
เอ
ใครแพทเก่งมากอ่ะอ่ะแถวสุดท้ายแล้วนะคะ
เบอร์ยัง
จะหมดแล้วเนี่ยแถวสุดท้ายแล้วลูก
หมดแล้ว
อ่ะ
อี
รวมกันเป็นอะไร
sit
it
it
เออ เกือบละเกือบละ it it
it
เออ อันนี้แหละ
อี
it
sit
เก่งมาก อ่ะ ต่อไป
เอ
เอ๊ะดูดีดีแล้วก็
อืม
แล้วก็อะไร อี
อี
อะไร ผิด
Pete
เออ ผิดนะคะ อ่ะ ต่อไปสองตัวสุดท้าย
อืมอี
Sniff
Sleep
เก่งมาก อ่ะ ตัวนี้ล่ะ
เออืม
สะอะไร
เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่นะลูก แอะ
เอ
อึนสะอะไร
อืม
สเป
เป็น
น เก่งมาก อ่ะ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
น้องแล้วกะ เจอนี่เหรอ เจอ
เจ
แอะ
เอ
อึนคืออะไร
อืม แฮม
แจม เกือบได้ละก็ได้เจอ
นะ
เจอก็แจมมาลูก
เจ
เจอ เจอ เจอแอม แจม
อะไรเจอกัน
เจอ
เจอืมเจ
เก่งมาก เกือบได้แล้ว คนเก่งของแม่ พ่อตบมือให้หน่อย จุ๊บหน่อย ให้รางวัลก่อน
อะไร
ไม่
จุ๊บไหน
เราจุ๊บตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ไปเลย ยังไม่ได้กินยาค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อน เอาพ่อไปจุ๊บก่อน